ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแฟนคลับทางช่องเนาะ ครับมื้อนี้แอดมาตามแนวทางลาวพัฒนานะครับกับหลวงพี่เอครับพี่น้อง เอฟ ซี หลวงพี่เอศิษย์ปู่ยางคำนะครับ ครับเลขเพิ่นจุดธูปไว้เนาะครับเนาะ ครับหลวงพี่เอว่าเลขคำนวณมาชนกันกับเลขจุดธูปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขจุดธูปนะครับ สองสี่สามนะครับ เอาเพิ่งมาฮอด หลวงพี่เอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สองสี่สามเอามาเบิ่งเลขคำนวณของหลวงพี่เอนะครับเนาะเพิ่นสิเด่นตัวใดนะครับพี่น้องซี่ ครับนี่คือบรรยากาศอยู่ วัด ที่หลวงพี่เพิ่น มา ขอแนวทางนะครับเนาะศิษย์ปู่ยางคำนะครับครับจะมี ลักษณะนะครับจะมีต้นยางใหญ่นะครับพี่น้องซี่ครับหอ หอปู่ยางคำก็อยู่ด้านในนะครับพี่น้องซี่ที่อาจเคย เข้าไปแต่ว่ายุ่งหลายครับพี่น้องซี่ ครับอยู่ในป่าเนี่ยยุ่งหลายนะครับ เอาเขาไปกราบนมัสการนะครับหลวงพี่เอนำกันครับพี่น้องซี่ ครับนมัสการครับ
ครับผม
ลาวพัฒนาหลวงพี่งวดนี้
ครับผม ลาวพัฒนา
ครับมาตัวใดเดี๋ยวได้ผมตั้งกล้องแป๊บนึงครับ เพิ่งจะตามนี่เนาะหลวงพี่เนาะ ผมเพิ่งจะมาตามตอนส่วนมากจะตามตอนรัฐบาลไทย
อืม
ครับรัฐบาลไทยก็แตกครับ ลาวก็ต้องแตกคือกัน ครับมื้อนี้ลาวพัฒนานะครับพี่น้องที่งวดประจำวันที่ เจ็ดนะครับ
เจ็ดตุลา
เปลี่ยนวัน
จันทร์นั่น
วันจันทร์นี่ครับเนาะ
มันจะเจ็ดตุลา
วันจันทร์ ครับ พี่น้องซี่เบิ้ง
ลาวพัฒนา
ตัวเลขของ หลวงพี่เอนะครับเนาะ
เด่นที่สี่สอง
เดือนที่สอง สองสี่ สองห้า สองหก สองเก้าเลขสี่คู่บ่ครับ
ครับผม
โอ้พี่น้อง FC
ฟันให้เน้นๆเลยสองคู่นี้
โอ้เขียนเขียนได้ทีนี้
ครับ
สองสี่กับสองหกบ่ครับ
ครับผม เน้นๆสองสี่สองหก
ครับสองสี่กับสองหกอย่าลืมปิ่นเป็นสองเก่าเด้อเด้อพี่น้องซี่สองเก่าก็มีอยู่ พาดไปแบบด่วนๆเลยหลวงพี่บ่รอดีรออย่างเลย
เขียนแล้ว
ตั้งกล้องแทบสิบ่ทันเลย
นี่แหละครับ
เอาหลวงพี่เขียนวันที่แล้วมันบ่
อาจจะเก็บ
โอ้ครับ
ครับ
หาพี่น้อง FC ลาวพัฒนาศิษย์ปู่ยางคำนะครับเจ็ดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับเดือนที่สองนะครับเนาะ
เดือนที่สอง จะมีสองสี่สองห้าสองหกสองเก้าเน้นๆกับสองสี่ครับสองสี่สองหก
ครับ โอ
ครับผมเน้นๆสามตัวอย่างนี้
้ ผมมีเลขสามตัวครับ สามตัวอยาก FC อยากได้สามตัวอยู่ดิ
ว่าหันเป็นหกสามหกเนาะ
ครับ อืม เอาบานนี้พี่น้อง FC หลวงพี่เพิ่นปล่อยให้ สองชุด
สามตัวหกสองสี่เก้าสี่สอง
ครับ เอาพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอครับ ครับตัวล่างก็จะประมาทนะครับพี่น้อง FC สองห้ากับสองเก้านะครับ ครับพี่น้องเขาอยากวิ่นกันในชุดเลขสามตัวก็เอามาจับใส่ กันได้นะครับได้ก็คือหกสองสี่นะครับเป็นหกสองห้าก็ได้
หกสองห้า
ครับ เก้าสี่สองนะครับเป็นเก้าสองห้า ก็ได้นะครับพี่น้องซี่ เอาจับวิ่นกันอยู่นี่ละพี่น้องซี่ครับเพราะว่าตัวเลขของหลวงพี่นะครับ สุดยอดดีๆครับพี่น้องซี่ ครับบ่ว่าจะเป็น ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ครับที่ไหนเด็ดที่ไหนดังนะครับแอดจะตามให้นะครับเนาะ ครับให้พี่น้องเข้ามีโชคมีหมานมีโชคมีลาภไปด้วยกัน ครับก็ ครับคลิปนี้ก็ สิขอกราบลาหลวงพี่แล้วเด้อ
ครับผม
ครับให้โชคให้หมานเด้อหลวงพี่ให้พี่น้อง FC ทั่วโลกได้โชคได้หมานนำนะ
ครับ
ครับ
มันมันสุกๆน้ำกันครับ
ครับ เอาพี่น้อง FC มาเทียบเบิ่งกับเลขธูปหลวงพี่นำกันเนาะ บ่ได้เอาหลอกตามเลขธูปตัวหลวงพี่
บอกครับเขียนก้อนครับ
โอ้โอ้เขียนมาก่อนแล้ว
ครับ เขียนมาก้อนครับซึ่งว่าแปลกใจอยู่
โอ
ไอ้ฐานถูกเห็นว่าตรงกันตรงนี้ดี
้ โอ้ยสองสี่สามครับ สูตร
ว่าเขียนเขียนไว้ตะ มันขึ้นแล้วครับนี่
โอ้อันนี้เฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ามาชนกันก็เลขธูป
ครับว่าเขียนเขียนใส่สมุดไว้ละ
ปาดตัวพี่น้องอยู่สิ อันนี้สองสี่สามนะครับ ของหลวงพี่สองสี่สองห้าสองหกสองเก้า
ไป ผมเขาวันนี้ผมเขาไปไหว้ปู่นะเลยเอาธูปมาจุดอยู่นี่
โอ้
จุดนี่ไป
ครับ
บอกปู่ละเลขไทยกับบอกเพิ่นแล้วว่าปล่อยตัวใด
โอ้เขาไปหาปูหัวปูสิครับ
ครับไปจุดวัตถุใบเพิ่นละ
โอ้ ให้ปูซอยได้ ซอยเขาทั้งไทยทั้งลาวโลดหลวงพี่ ไปพี่น้อง เอฟ ซี แอดจะพาเดินทางต่อแล้วเนาะครับเนาะหลังจากได้ตัวเลขแนวทางแล้วลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ต้นหวานนี่ยังนี่หลวงพี่นี่
ต้นกล้วยไม้ไหม
ฮะ
กล้วยไม้
เอากล้วยไม้
ครับผม ต้นกล้วยไม้ยังหรอกล้วยไม้ป้าบ่
อ๋อสาย สายพันธุ์ใดคืองามแบบนี้
ไม่ใช่กล้วยไม้ไหม ต้องว่ากัน
ไม่มงคลบ่ครับนี่ พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาเด้อต้นนี้ยังนะครับ แอดก็บ่เคยเห็นกัน งามคักอีหลีนี่
เขาจะว่ากล้วยไม้ป้า
อืม คลิปยาวอยู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับหลวงพี่เขียน เรียกไว้เนาะครับเนาะแอดก็ บ่ทัน <laughs> เอาให้พี่น้องโชว์เบิ่งอีกรอบนึงเพื่อพี่น้องที่เขามาใหม่ ครับยังพลาดเห็นเนาะครับเนาะ เอาเน้นเลขสามตัวนำเด้อพี่น้องซี่หกสองสี่เก้าสี่สองนะครับ
เก้าสี่สองแล้วสี่สองเก้า
สี่สองเก้าครับสลับกันไปกันมาเนาะครับเนาะพี่น้องซี่ก็ เอาเลข หลวงพี่เพิ่นไปขอ ปูย่างคำเนาะเด้อพี่น้องซี่เพิ่น ก่อนเพิ่นสิลงตัวเลขแนวทางนี่เพิ่นไปจุดธูปขอก่อนเนาะครับเนาะจังค่อยสิ มาปล่อยให้ ทางช่องนะครับ เป็นสะพานบุญต่อนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ
ได้กระบุญกระถินละ
เอาพี่น้องผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับขันโชคขันหมานรอบนี้ ครับมาเป็น เจ้าภาพกฐิน บุญกฐินวัดไอ้หลวงพี่ได้เมื่อแล้วครับ
ได้ไหม เขียนบอกมาเขียนมา
ครับใจผมโอ้นี่ป่ะ เอา เอาบอกเอามือบอกบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี
วันที่หกที่เจ็ด
ครับวัดป่ายางนะครับวัดอยู่นี่แหละที่แอดเดินทางมานี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสะท้อนจักหน่อย ครับ หลวงพี่เพิ่นฝากบอกบุญผู้ใดโชคหมานก็อยาก ร่วมบุญร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะครับเนาะบุญกฐินนะครับบุญ สร้างบุญสร้างกฐินนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเฮาก็จะได้ เสริมดวงเสริม โชคเสริมวาสนาเฮาไปนำกันเนาะครับเนาะเอาให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนโชคหมานไปนำกันกับลาวพัฒนา ของหลวงพี่เอศิษย์ปู่ยางคำครับสวัสดีครับ